สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงความรักค่ะ เราจะมาดูกันว่า ความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้วในเดือนกรกฎาคม 2563 นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายนค่ะ ชุดนี้นะคะไพ่ใบแรกได้ไพ่พระขันธกุมารค่ะ กว่าจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้กับใครสักคนหนึ่งนะคะสำหรับคนโสด ถือว่าเป็นเรื่องยากค่ะ ในเรื่องของความรักมักจะมีศัตรูอุปสรรค หรือว่ามีคู่แข่งทางความรักค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ เวลารักใครก็จะเน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์จริงใจ ดูแลเอาใจใส่ปรนนิบัติกันเป็นอย่างดีค่ะ พระแม่นางกวักอยู่ใบสรุปนะคะณตอนนี้มีความรักดีๆเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ความรักมักมาพร้อมกับอุปสรรค อาจจะมีคู่แข่งทางด้านความรักบ้าง แต่ว่าถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณเนี่ยได้เจอคนที่ซื่อสัตย์จริงใจเหมือนกัน เกณฑ์ความรักในการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ อาจจะเหนื่อยในช่วงเริ่มต้นคบหาดูใจช่วงที่ยังไม่ได้สรุปตกลงปรงใจว่าเราจะคบกัน อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าคบกันเป็นเพื่อนไปก่อน หรือว่ารู้สึกดีๆต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเป็นช่วงที่คุณแบบต้องทำคะแนนนิดนึงอะค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หมายถึงช่วงนี้คุณมีโอกาสเลือกในเรื่องของความรัก มีความรักดีๆเข้ามา มีความรักให้คุณเลือกอะค่ะว่าคุณจะเลือกใครดี เป็นลักษณะนั้นค่ะ แม่นางกวักเนี่ย ถ้าจะรักใครสักคนเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะรักยาก แล้วก็ ความรักเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์จริงใจเท่านั้น ไม่ได้รักใครง่ายๆ เรียกว่า ถ้าไม่ถูกใจไม่ใช่ ไม่เจอคนดีก็เลือกที่จะไม่รัก ไม่ได้รักใครง่ายๆอย่างที่คิด แต่ถ้าเลือกที่จะรักก็รักแล้วรักเลย เวลาดีก็ดีใจหายค่ะ เวลาเกลียดก็เกลียดจนตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชุดเนี้ยสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ จะบอกว่าเกณฑ์การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าเริ่มต้นและจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าพื้นฐานของชาวราศีพิจิกอะค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมักจะเคยเจ็บปวดหรือว่าผิดหวังในเรื่องความรักมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งทำให้การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก เพราะว่าคุณมักจะเปรียบเทียบ ความรักเก่าในอดีตกับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มันเลยทำให้ความรู้สึกตรงนี้ค่ะ เหมือนมันไปปิดกั้นตัวเองอะค่ะ เหมือนมันทำให้แบบ มันไม่เปิดทางให้ตัวเองได้รับแบบโชคลาภด้านความรักอะค่ะ หรือว่าสิ่งดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความสุขที่อยากจะเปิดใจ รับความรักครั้งใหม่ต้องการใช้ชีวิตคู่มีความสุขสมหวังในด้านความรักต้องวางอดีตค่ะวางอดีตไม่ยึดติดอยู่กับอดีตแต่ก็ไม่ปิดกั้นความรักให้กับตัวเองแต่ถ้าคุณมีความสุขในการใช้ชีวิตโสดมีความสุขในรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณก็เป็นความรักอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคืออยู่กับตัวเองรักตัวเองแล้วก็มีความสุขก็เป็นรูปแบบของความรักได้เหมือนกันอยู่ที่จะเลือกนะคะแต่ถ้าโสดแล้วจะเลือกที่จะประสบความสำเร็จด้านความรักต้องปล่อยวางอดีตก่อนเท่านั้นค่ะสำหรับคนที่คบหาดูใจกันแล้วนะคะ เริ่มต้นคบหาดูใจกันแล้วเป็นคู่รักกันแล้วอย่างชัดเจนช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของบุคคลที่3ที่จะมาแบบใช้คำพูดยุแยงตะแคงรั่วคนที่ไม่ปรารถนาดีอะค่ะที่จะส่งผลให้คุณสองคนอาจจะเข้าใจผิดกันได้แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะไม่ได้ส่งผลกับคุณไปตลอดให้ระวังในเรื่องของคำยุแยงตะแคงรั่วหรือว่าคำที่แบบใส่ร้ายป้ายสีอะค่ะเพื่อให้คนสองคนผิดใจกันน่ะ เป็นเพียงข้อควรระวังแล้วก็เป็นดวงภาพรวมนะไม่ได้บอกว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนค่ะถ้าคนสองคนนะคะมีความเชื่อใจกันซื่อสัตย์จริงใจต่อกันเนี่ยบุคคลที่3จะไม่สามารถส่งผลได้เลยค่ะยึดมั่นในเหตุและผลเป็นหลักนะคะการทำนายทายทักเนี่ยเป็นไปตามเนื้อหาตำราค่ะแล้วก็ถ้าคุณคบหาดูใจกันอยู่นะคะเชื่อใจซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องที่คนอื่นจะมาส่งผลกระทบกับคุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้คุณสองคนเนี่ยแตกแยกกันได้เลยถือว่าถ้าพระแม่นางกวักอะค่ะอยู่ในใบสรุปอะในความรักในชุดสุดท้ายเนี่ยค่ะคือ ยึดมั่นข้อเดียวเลยค่ะถ้าซื่อสัตย์จริงใจต่อกันความรักของคุณมั่นคงแน่นอนค่ะมีเกณฑ์ที่ความรักครั้งนี้มันจะพัฒนาสู่ความสัมพันธ์ที่จะเป็นครอบครัวได้ในอนาคตค่ะแต่ถ้าไม่ซื่อสัตย์จริงใจต่อกันหรือว่ามีคนมาใส่ร้ายป้ายสีด้วยเนี่ยมันก็จะไปอีกทิศอีกทางนึงจะไปคนละแบบเลยค่ะจะเป็นเรื่องของความหวาดระแวงที่มีในพื้นฐานในใจอยู่แล้วหรือว่าคนอื่นมาส่งผลให้เราผิดใจกันแล้วเขา ก็สมความปรารถนา แล้วเราก็รับผลจากการกระทำซึ่งคนอื่นนะคะเขามาพูดจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นถ้าได้ฟังชุดนี้แล้วนะคะมีอะไรคุยกันสองคนอย่าไปฟังคนอื่นค่ะเชื่อมั่นในกันและกันแล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกันค่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุคคลสองคนมันเป็นเรื่องของบุคคลสองคนแล้วพื้นฐานทางด้านความรักเนี่ยไม่ใช่แค่มีความรักแต่ต้องเป็นความรักที่เข้าใจรู้จักให้คือให้อภัยให้ความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ไว้เนื้อเชื่อใจกันมันถึงจะเป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ด้วยพื้นฐานที่ตัวคุณเองค่ะเป็นคนที่จิตใจละเอียดรอบคอบพิถีพิถันดูแลเอาใจใส่ครอบครัว บุตรบริวาร คู่ครองคนรักเป็นอย่างดีนะคะคือไพ่พระพิฆเนศทรงหนูเนี่ยค่ะถ้าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณค่อนข้างจะขยันค่ะขยันขันแข็งดูแลบริหารจัดการที่บ้านได้เป็นอย่างดีเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีค่ะรักลูกมีลูกที่ดีมีภรรยาที่น่ารักแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะค่ะเปรียบเสมือนแม่บ้านแม่เรือนแม่ศรีเรือนนะคะดูแลบ้านช่องสะอาดสะอ้านทำงานเก่งหากินเก่ง แล้วถ้าชุดเนี้ยถ้ามีแม่บ้านที่เก่งการค้าการทำธุรกิจอะค่ะหรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะในชุดนี้หมายถึงโชคลาภทรัพย์สินเงินทองค่ะคืออยู่บ้านก็มีงานมีเงินเข้ามาได้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณมีคู่ครองคนรักที่จิตใจงดงามเป็นผู้หญิงที่ดีค่ะ เป็นผู้หญิงที่ดีมีจิตใจที่ละเอียดโอบอ้อมอารีดูแลเอาใจใส่ครอบครัวเป็นอย่างดีแล้วยังเก่งในเรื่องของการหาเงินด้วยค่ะเก่งในเรื่องของการหาเงินการบริหารธุรกิจด้วยแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะค่ะคุณมีสามีที่ดีมีผู้นำครอบครัวที่ขยันขันแข็งรักลูกรักบุตรบริวารดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีถือว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นค่ะแล้วก็เป็นความเข้าใจที่อยู่บนพื้นฐานของความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันค่ะดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะคะค่ะในวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะหากมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้ค่ะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้นะคะถ้าใครสนใจเรียนไพ่พรหมญาณพยากรณ์นะคะมีการสอนตลอดระยะเวลานะคะอาจจะเดือนเว้นเดือนนะคะคือตลอดทั้งปีเนี่ยทางสถาบันมีการเรียนการสอนตลอดหากสนใจเรียนไพ่พรหมญาณพยากรณ์ก็สอบถามมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ค่ะยินดีที่จะส่งข้อมูลแล้วก็ประสานงานให้คำแนะนำนะคะเรียนกับสถาบันอย่างถูกต้องอย่างมีอาชีพสามารถสร้างรายได้ที่ดีได้อีกทางหนึ่งแล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกต่อไปค่ะวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะอาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ